โอม พุทธา พุทโธ พุทธะ ธัมโม ธัมมัง นะโม พุทธายะ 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 โอม โอม ตัสสะมาอุ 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 โอม โอม พรหมาระมะมะสะยังติ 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 โอม โอม ศรีคเนสายะ สิทธิทาตานะมะ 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 โอม เจมาตากี โอม เจมาตากี โอม โอม เมกามะอุ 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 โอม โอม นะมัตเวสสุวรรณ หะเลหะเลเวสสุวรรณ อิอิหิตัสสยะ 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 โอม โอม อังงาสะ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 